สวัสดีครับวันนี้มีทุเรียน ยังไม่สุกเท่าไหร่แต่ว่าก็เป็นหมอนทองนี่แหละจาก ทางระยองทางจันทร์มา มาแกะแล้วมันยังไม่สุกก็เลยจะลองทำ เมนูแปลกๆดูนะครับเดี๋ยวจะเวฟ เนี่ย เวฟดูสิมันจะเป็นยังไงเราทดลองก่อนนะ ว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง โอเค ก็ ใช้ไฟอ่อนนะ พออ่อนเนี่ยเหมือนเหมือนอบเลยใช้ไฟอ่อนลองดูนะว่ามันจะเป็นยังไง เอาสัก สามนาที เอาสี่นาที สี่นาที อ่ะ เพิ่งได้นาที จะสองนาที
ไฟอ่อนอ่ะ
มาแล้วกลิ่นเริ่มมาแล้วแบบหอมๆนะเดี๋ยวลองดูว่ามันจะเป็นยังไง นี่ไม่เคยนะเนี่ยไม่เคยไม่เคยลองกินลองอะไรดู อ่านี่อ่าสองนาทีละ ลองดู ใช้ไฟอ่อนนะไฟอ่อนอยู่ เรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง ครับผม เหลือหนึ่งนาทีตอนนี้กลิ่นมันเริ่มมาแล้วมันสุกแล้วมัน ข้างในมัน
ระวังไหม
ดูเหมือนแบบมีน้ำไหลออกอะในในในทุเรียนนะ ตอนนี้เราคอยมาดูกันว่ามันจะยังไง นะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวใกล้แล้วใกล้แล้วให้มันตึงก่อน นะ เดี๋ยวเราดู รสชาติมันจะเป็นยังไงไม่ไม่เคยลอง <coughs> อยากจะลองดู อ่ะจะถึงละ ใกล้ละ <coughs>
อืม กินแบบ
โอเคครับตึงแล้วทีนี้ เดี๋ยวมาดูกันนะว่ามันจะเป็นยังไง นะเดี๋ยวมาดูกัน นี่ได้ละตึงละตึงละเปิดฝามา เปิดฝาหน่อยเปิดฝาหน่อย ดูก่อนครับเหลืองสุกอลามเนี่ย โอ้โห
เฮ้ยดีอยู่นะ
สุกแบบน่ากินอ่ะเดี๋ยวมาดูนะครับผมเดี๋ยวมาลองดูกัน ว่ายังไงเนี่ย เนี่ย คอยดูนะเดี๋ยวจิ้มกัน จิ้มโอ้โหนิ่มเละแบบ ใช้ได้อ่ะผมดูแล้วแบบน่าจะโอเคอ่ะ นะผมว่าน่าจะโอเคอยู่ เดี๋ยวมาลองกินเดี๋ยวจะกินให้ดู ว่ายังไง
โอเค
ลอง ชิมให้ดู ว่ามันจะเป็นยังไง ใช้ไฟอ่อนๆปานกลาง กลิ่นรสชาติกลิ่นหอมๆก็หอมเหมือนหอมทุเรียนอ่ะ โอ้โห หวาน
เหรอ
หวานแล้วหอมมากแล้วจริงนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองชิมนี้ดูเอาใกล้ๆหน่อย ใกล้ๆนี่นะ เนี่ย หอมแบบเหมือนเหมือนเรา คั่วถั่วทอดถั่วไอ้นั้นถั่ว
ดูซูมเนื้อทุเรียน
อือหือ
อร่อยไหม
ผมว่า ผมว่ายังได้อยู่เดี๋ยว อันนี้ได้อยู่ อืมมันจะเป็นรสชาติอีกแบบหนึ่ง มันจะแบบหอมๆแล้วก็ เหมือนเรากินมันคล้ายๆคล้ายๆมันนะ
อืม
คล้ายๆเราต้มมันอ่ะ
ครั้งแรก
อืม อืมนี่ผมเพิ่งเคยกินนะเนี่ยครั้งแรกจริงๆ อืมอ่ะเดี๋ยวลองเม็ดดูเม็ดมันจะเป็นไง เดี๋ยว อืม อืม เดี๋ยวลองดูเม็ดมันนะ ว่าเราเล่นเป็นไง อ๋อเม็ดเป็นอย่างนี้นี่เอง ข้างในมันนะนะ อืม โอเคครับได้แล้วโอเคโอเคเดี๋ยวรอเอาขออีกเม็ดมันจะเป็นไง อืม กลิ่นมันหอมครับผมว่าอร่อยใช้ได้เหมือนกัน โอเคครับ เดี๋ยวข้างหน้ามันเวฟอะไรให้กินดูอีกทีแต่ทุเรียนนี้ผมว่าโอเคผ่านเลยใช้ได้อร่อยขอบคุณครับ